สวัสดีนะคะทุกคนนะคะเจอกับยายเทพอีกแล้วนะคะยายเทพก็มีงานเนาะค่ะ มีงานนี่แหละถ้าไม่มีงานก็จะไม่มีกินเนาะค่ะทุกคนมีงานอะไรก็ทำไปเนาะค่ะ ก็จะเป็นงานตัดต่อค่ะกางเกงนะคะอันนี้ตาเทพเป็นคนรับงานไว้ให้เนาะค่ะยายเทพทำ หุงข้าวอยู่หรือเท่าครัวนี่แหละเนาะค่ะก็เลยไม่ได้รับเอง ทีนี้ก็จะสื่อสารกันแบบว่า น้องเขาบอกว่าพับขึ้นแล้วตัดว่าสันว่าก็สื่อสารกันอยู่นานอยู่ค่อยจะเข้าใจเนาะค่ะ ค่ะพับขึ้นแบบนี้แล้วตัดเลยว่าสันว่า พับขึ้นแบบนี้แล้วตัดเลยอันนี้คือตาเทพเขาก็ เอาคำของน้องเขาบอกนะคะ คือน้องกะมาหรือยังเนาะค่ะก็จะเป็นคำถามประจำเนาะค่ะ น้องกะมาหรือยังคะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ น้องบอกว่าพับขึ้นแบบนี้แล้วตัดเลยวันนะ ก็ตามนี้เลยเนาะค่ะเพราะว่าการสื่อสารก็จะ สำคัญเนาะค่ะพยายามทำความเข้าใจให้ถูกต้องและตรงกันนะคะถ้าเพี้ยน ทุกอย่างก็จะออกมาเพี้ยนเหมือนกันเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ให้เข้าใจกันทั้งสองฝ่ายเนาะ ค่ะปกติ เราก็จะตัด น้องบอกเอาแค่ไหนก็จะแค่นั้นเราก็ตัดเลยนะคะตัดตามนั้นเลย เราจะไม่เผื่อ เพราะว่าขอบก็จะเป็นตัวเผื่อลงมาอีกเนาะค่ะ ขอบขา ค่ะ น้องบอกว่า พับขึ้นมาแบบนี้แล้วตัดได้เลย ค่ะ ก่อนที่จะตัดเราก็ระวังด้วยนะคะเผื่อไปเงียบเอาตรงปลายขาเขาน้องเขาแล้วก็เพื่อความปลอดภัยใช้ช็อกขีดไว้ดีกว่าเนาะค่ะ ใช้ช็อกขีดไว้ แล้วเราก็คลี่ขาลงแล้วค่อยตัดนะคะถ้าเราตัดเลยมันจะเสี่ยงนะคะเผื่อว่าคมของกรรไกรไปเงียบเอาตรงปลายขานะคะเพราะว่าปลายขาเราต้องใช้น้องต้องการขอบปลายขาเพื่อตัดต่อนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ ใช้ช็อกขีดไว้ก่อนแล้วค่อยตัดนะคะ เดี๋ยวมันจะทำให้ ออกมาแล้วดีเนาะ ถ้าเราตัดเลยบางทีอาจจะพลาดได้นะคะเมื่อกี้ยายเทพก็เล็งแล้วมันไม่ปลอดภัยเราก็ หาวิธีอื่นทำนะคะ อันไหนที่ทำแล้วมันเสี่ยงเราก็ไม่ทำนะคะมันจะ เป็นผลร้ายกับเรานะคะ นะคะ สองขาต้องตัดให้เท่ากัน ไม่ได้หมายความว่าเราเอาปลายขาทาบกันแล้วจะเท่ากันซะเสมอนะคะ เพราะว่าเราต้องเช็คจากข้างบนก่อน อันนี้คือยายเทพเช็คแล้วขอบบน ซ้ายขวาตรงกันนะคะ แล้วเราก็ ไล่ลงมาปลายขาเท่ากัน ถึงจะตัดแบบทาบเท่ากันได้นะคะ แต่ถ้าเขาไม่พอดีกันเราต้องมีความ เพราะว่าเราทาบแล้วถ้าปลายขาเขาเขย่งกัน มันก็จะทำให้เราตัดออกมาเท่ากัน เอาปลายขาทาบกัน ก็เป็นผลทำให้ตัวกางเกงอาจจะไม่เท่ากัน งงไหมคะ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือเราเช็คจากตัวกางเกงก่อนนะคะ เช็คจากตัวกางเกงดีที่สุดนะคะ เพราะว่าบางครั้งมันคาดเคลื่อนกันได้ขาเขาทำมาไม่เท่ากัน ถึงแม้ว่าเราจะตัดเท่ากันแค่ไหน ถ้าปลายขาเขามาไม่เท่ากัน มันก็จะออกมาไม่เท่ากันเนาะค่ะ อันนี้ต้องระวังนะคะทุกคน ค่ะ จากนั้นเราก็เจียนออกนะคะ ส่วนเกินเราก็เจียนออก อันดับแรกคือเราต้องเล็งปลายขาตะเข็บข้างให้เท่าเท่ากัน ค่ะ เจียนเสร็จแล้วเราก็มาแคะ เส้นด้ายที่เขาเย็บมาเนาะค่ะ ทำตามนี้เลยนะคะ อันนี้อาจจะแตกต่างจากตัวอื่นๆตรงที่ปลายขาน้องเขาไม่ได้พับลายตลบนะคะ เขาโค้งเอาแล้วก็เย็บ ก็อาจจะมีความบางเนาะค่ะ ขีบแบบนี้เป็นระยะระยะไปก่อนเนาะค่ะ ขีบแบบนี้เป็นระยะระยะไปก่อนให้สุด แล้วก็ทั้งสองขาทำเหมือนกันนะคะทุกคน ถ้าสองขาทำไม่เหมือนกัน มันก็จะออกมาไม่เหมือนกันเนาะค่ะ ทำอะไรแบบไหนก็ต้องทำแบบนั้นให้เหมือนกันเนาะค่ะ กรณีที่มีสองขาสองแขนนะคะ ก็ย่อมทำให้เหมือนกันนะคะ เราแคะเสร็จแล้วเราก็ไปตุดกระตุกด้านล่างเลย เขาก็จะไปแบบง่ายๆเนาะค่ะ แล้วเราค่อยมาเล็ม เศษด้ายออกให้หมดให้เกลี้ยงนะคะ จะได้ดูมีระเบียบสวยงามนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนสองขาทำเหมือนกันนะคะ นี่ที่เราเตรียมไว้แล้ว เราตัด ให้พอดีตัวนะคะ ให้พอดีเขาเรียกอะไร ให้ตะเข็บข้างเขาพอดีทั้งสองข้างให้เท่าเท่ากันนะคะ ก็จะวางไปให้ พอดีพอดีนะคะ เราจะไม่ฝืนนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะออกมาพอดีกันเนาะค่ะ ค่ะ ก็จะเห็นบรรยากาศในร้านเนาะค่ะบรรยากาศจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ ทุกคน ยายเทพก็จะมาเตรียม เย็บแล้วนะคะ มาเตรียมด้ายเตรียมอะไรเป็น ชั่วโมงเร่งรีบนะคะ เดี๋ยวน้องจะมาเอาตอนเย็นเนาะ ช่วงนี้ก็บ่าย บ่ายแก่ๆแล้วนะคะ ก็จะเร่งมือเป็นพิเศษนะคะ แสงไฟก็อาจจะ ไม่แหลมเท่าไหร่นะคะ สีด้ายก็จะใช้สีตามตัวกางเกงมาเนาะค่ะ น้องเขาใช้ด้ายสีเหลืองอ่อน เราก็ใช้เหลืองอ่อนตามเลย ก็ไม่ต้องกอเพราะว่ามีอยู่ในกระสวยแล้วนะคะ ก็ร้อยด้าย ตามที่เคยทำให้ดูเลยเนาะค่ะ เราก็จะล้วงๆเข้าไปเนาะ ล้วงๆเข้าไปถ้ามันลงตัวมันก็จะดังแก๊กนะคะ ลงล็อกเขา แต่อย่าเผลอเหยียบจักนะคะ เดี๋ยวเข็มจะ ทิ่มมือเอาเนาะค่ะ จุดสำคัญคืออย่าเผลอเหยียบจักรนะคะ ในขณะที่เรากำลัง ใส่กะโหลกกระสวยอยู่นะคะ เสร็จจากนั้นเราก็ เตรียมร้อยด้ายด้านบนเนาะค่ะ บางคนบอกว่า โอ้ สายตายังดีอยู่เหรอ แย่ทีเดียวได้เลย <laughs> เราก็มีเทคนิคในการ ร้อยเนาะค่ะ บางคนอาจจะมีตัวช่วยเนาะค่ะ แต่ยายเทพก็ไม่ได้ใช้ตัวช่วยอะไรมี แค่สีตานะคะ มีแค่สีตา แล้วก็ ตัดด้ายด้วยแนวเฉลียงปากฉลามนะคะ เขาก็จะมีความแหลมคมนะคะ ก็จะทิ่ม เข้าไปใน รูเข็มได้ง่ายนะคะ ก่อนที่จะเย็บเราก็ต้องเช็คตะเข็บนะคะ ว่าเขาหันไปทางเดียวกันหรือเปล่า ค่ะ ถ้าหันไปทางเดียวกัน ก็สังเกต ตะเข็บข้างอีกข้างหนึ่งด้วยนะคะ ตะเข็บขา นะคะ ถ้าเกิด เขาไม่ตรงกันมันก็จะไม่ลงล็อก แต่ถ้าเขาลงล็อกพอดีก็แปลว่าถูกต้องแล้วนะคะ ค่ะ ก็สังเกตให้ดีๆนะคะ เขาหันไปทางไหนก็ต้องหันไปทางเดียวกันนะคะ แล้วก็ กางเกงยีนเขาก็จะมักจะมี ชิ้นหน้าแคบ ชิ้นหลังกว้างนะคะ ถ้าเราจับถูกต้องแล้วเขาก็จะลงตัวตะเข็บตรงกันนะคะ อันนี้กางเกงจะเป็นกางเกงขาบานนะคะ ตัวขอบด้านล่างอาจจะ กว้างกว่า เพราะว่าเขาเป็นกางเกงขาบาน ความกว้างของปลายขา ย่อมเยอะกว่า เพราะว่าเราก็ตัดออก หลายนิ้วอยู่เนาะค่ะ อันนี้ก็มา เย็บประมาณ1เซนหรืออ่อนๆก็ได้นะคะ เราจะไม่เย็บตรงเส้นเย็บเดิมของเขานะคะ เราจะเหลื่อม สักขีดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ ตรงกันยิ่งดี ถ้าเยื้องกันนิดนึงไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าเยื้องเยอะ แก้ไขเลยนะคะ มันจะทำให้ออกมาแล้วไม่สวย หรือช่างไม่มีฝีมือนะคะ ถ้าเราออกมาตรงกันเป๊ะเนี่ย ลูกค้าก็จะบอกว่า เอ๊ะ ฝีมือนะเนี่ย อะไรแบบนี้นะคะ ราคาก็ไม่ต่อนะคะ ถ้าเราทำ ฝีมือเป๊ะ งานออกมาสวยถูกใจลูกค้า เผลอๆเขาไม่ให้เราทอนอีก ถ้าหากจะมีตังทอนนะคะ ตะเข็บก็ตรงกัน ถ้าหากมันหนาเราก็เบี่ยงตะเข็บให้ หันไปคนละด้านได้นะคะ แต่ขอตะเข็บต้องอยู่ใกล้เคียงกันหรือ ตรงยิ่งดีนะคะ เราเผื่อไว้แค่ไหน เผื่อเย็บไว้แค่ไหนเราก็เย็บเท่านั้นนะคะ เผื่อไว้เส้นหนึ่งเราก็เย็บกินเส้นหนึ่ง เผื่อไว้กระเบียดหนึ่งเราก็เย็บกระเบียดหนึ่งนะคะ จากนั้นเราก็เริ่มเย็บได้เลยนะคะ เข็มหมดกัดไว้ ตอนเย็บก็เตรียมถอดนะคะ ตอน ปักเข็มลมก็ต้องระวังนะคะ เพราะว่าบางทีอาจจะไปตำเอาเข็มหมดนะคะ ที่จะเย็บต้องเหลื่อม เพราะว่า ต้องเหลื่อมกันแบบนี้ เพราะว่าอีกชิ้นหนึ่งเขาจะเผื่อเย็บตะเข็บด้านนอกนะคะ เส้นที่มองเห็นลางๆที่เป็นตะเข็บ เดิมที่เราเลาะออกเมื่อกี้นะคะ เราจะเอาไว้กดทับคิ้วตอนที่เรากดทับด้านนอกเนาะ ค่ะ เราก็เย็บไปเลยนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ถ้าเรางาน เป๊ะงานสวยลูกค้าไม่ต่อสักคำนะคะ แถมได้ทิปอีกต่างหากนะคะ ยายเทพถึงได้ย้ำเน้น ย้ำว่า เราอย่าไปหวง หรือเค็มเกินไปเนาะค่ะ ถ้าเราหวงเราเค็มเกินไปลูกค้ามาครั้งเดียวเขาไปแล้วนะคะ เขาจะไม่กลับมาหาเราอีก แต่ถามว่าทำไมร้านยายเทพลูกค้ามาแล้วครั้งหนึ่งทำไมกลับมาอีก ก็เพราะเราเล็กๆน้อยๆเราก็ ให้นะคะ เราไม่ต้องไปอะไรเยอะไป ตึงเป๊ะมากก็ไม่ดีเนาะค่ะ เราก็เอาพอ ไปกันได้เนาะค่ะ ลูกค้า พอได้เราก็พอได้เหมือนกันเนาะค่ะ ลูกค้ารับได้เราก็ยิ่งดีเนาะค่ะ เราก็ใช้ค้อนเนาะค่ะ ทุบๆๆหน่อยให้เขาเบาบางลงเนาะ เพื่ออะไร เพื่อตีนผีเราปีนจะได้ง่าย และเข็มปักลงจะได้ไม่มีปัญหา ถ้าหากหนาเกินไปหรือว่านูนเกินไป ตีนผีปีนลำบาก แล้วก็เข็มทิ่มลงก็จะ หักเนาะค่ะ ทำให้เราสูญเสีย อุปกรณ์เราอีกเนาะค่ะ ค่ะ ทุบให้บางๆ ค่ะ ก็จะช่วยได้นะคะ ช่วยได้ ช่วยอะไรได้ก็ช่วยในการใช้งานทำงานได้สะดวกนะคะเราไม่ต้องติดขัด ถ้าหากเข็มหักเราก็ต้องมานั่งเปลี่ยนเข็ม นะคะแล้วก็ เสียเวลา ถ้าเข็มไม่หักเราก็ไปได้เรื่อยๆนะคะเราไม่ต้องมาเสียเวลานั่งเปลี่ยนเข็ม ก็แค่เปลี่ยนเข็มนะคะบางคนอาจจะคิดว่าแค่เปลี่ยนเข็มนะคะ ของเล็กๆน้อยๆถ้าเราทนุถนอมก็จะใช้งานได้นานๆนะคะ ถึงตรงที่หนาเราก็ประคับประคองนะคะ ด้วยการหมุนวงล้อเอานะคะหมุนวงล้อเอา วงล้ออยู่ไหนก็อยู่ด้านขวามือของจักรนะคะ ก็ยกตีนผีช่วยประคองมือก็ดันไปด้วยนะคะ มือก็ช่วยดันไปด้วยเพราะเขามีความหนา ค่ะถึงจะทุบแล้วก็ใช่ว่าจะ ไปได้เลยทั้งหมดนะคะบางคนไม่รู้ก็ถือว่าตัวเองทุบแล้วเหยียบพรวดพรวดพรวดไปเลยมันก็ยังไม่ได้นะคะ เราก็ต้องยังคอยประคองอยู่แค่ให้เขาปีนได้ง่ายแค่นั้นเองนะคะแต่ถ้าเราไม่ทุบเลยหรือไม่ช่วยเขาเลยเนี่ย เขาก็จะย้ำอยู่กับที่เขาเดินต่อไม่ได้นะคะจักรเขาก็ไปไม่ไหวเขาก็ไม่ไปเหมือนกันเนาะค่ะเหมือนคนเรานี่แหละ ปีนไม่ไหวมันก็ไม่ปีนแล้วนะคะก็จอดนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันเนาะ จากเราใช้งานเราก็ถนอมเขาหน่อย อันไหนช่วยประคองเขาได้ก็ประคองไป ไม่ค่อยได้เรียกช่างนะคะนานๆ เพราะว่าเรารู้วิธีในการใช้จักรนะคะเราก็จะประคับประคองเขา ไป ให้ได้นะคะอย่างเช่นเพื่อนยายเทพเองบอกว่าไม่รับงานยีนนะคะเพราะว่า มัน สงสารจักทำไม่ได้ ยายเทพก็ ไม่พูดเยอะนะคะ แต่เราจะรับอยู่เราก็เลย เราทำไปเรารู้วิธีนะคะว่าเราจะประคับประคองยังไงให้จักรเราหรืออุปกรณ์ในการใช้งานเราได้ ใช้งานไปนานๆไม่สึกหรอเนาะค่ะเราช่วยได้เราก็ช่วยเขาเนาะค่ะไม่ว่าเห็นเขาเป็นเครื่องจักรไม่ใช่ว่าจะเหยียบตะบี้ตะบันเนาะค่ะมันก็ไม่ได้ เราก็ต้องดูแลเขาหน่อยเนาะ ค่ะก็เย็บไปตามนี้เลยนะคะข้างล่างเราก็ดันให้มิด ค่ะขอบเขาก็จะ ออกมาสวยนะคะ ริมผ้าด้านในเราก็พยายามประคอง ค่ะก็อาจจะทำให้ดูหลายคลิปแล้วนะคะแต่ตัวนี้อาจจะแตกต่างจากตัวอื่นๆเนาะค่ะก็ เอามาให้ชมเนาะค่ะเผื่อจะมีประโยชน์กับพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะที่ บางคนก็อยากจะรับแต่ยังรับไม่เป็นนะคะยัง ไม่รู้จะรับยังไงว่าสันวาเนาะค่ะเพิ่นมาเมนไว้ใต้คลิปเนาะค่ะก็ตามนี้เลยเนาะค่ะราคาก็ กะ ให้พอดีพอดีนะคะ อย่าแพงเกินไปหรืออย่าถูกเกินไปเนาะค่ะ เอาที่พอเหมาะพอควรเนาะค่ะ ประมาณนี้เนาะค่ะ ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะยายเทพก็จะทำให้ดูขาเดียวนะคะ ขาที่แถวสองก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้ขอบขาที่สวยงามนะคะ ถูกใจลูกค้าแน่นอนนะคะ ด้านในก็สวย ด้านนอกก็สวยนะคะ ไม่ว่าจะตรงไหนก็สวยไปหมด ก็จะทำให้ลูกค้าติดใจ ก็จะกลับมาใช้บริการเราอีกเนาะค่ะพี่น้อง ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพดีมีความสุขเฮงๆรวยๆปังๆทุกคนนะคะทำคลิปก็ขอให้ปังๆเนาะค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ